แรชฟอร์ด กรีนวูดจากแมนยูไนเต็ดครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เคอร์ติสโจนของลิเวอร์พูลครับ ฟิลโฟเดน เจดอนซานโชอันนี้มาจากแมนซิตี้นะฮะ บุกโยซาก้า เอมิลสมิธโรจากอาร์เซนอลหรือของเชลซีครับ เมสันเมาท์ รีสเจมส์ คาลัมฮัสซันโอดอย ชื่อเหล่านี้คือนักเตะที่แจ้งเกิดหลังจากที่มีการบังคับใช้กฎ Homegrown แบบใหม่ครับ และพวกเขาเหล่านี้ก็เติบโตขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของต้นสังกัดเรียบร้อยแล้ว ทีมชาติอังกฤษจึงได้ผลประโยชน์ตรงนี้ครับ อย่างในช่วงปี 2017 นะฮะ ได้ทั้งแชมป์โลก U17 ได้ทั้งแชมป์โลก U20 ซึ่งกลุ่มนักเตะทั้ง2ชุดนั่นแหละครับ ก็เติบโตขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามสนับสนุนในช่องของเรานะครับ ตอนนี้ทะลุ 300,000 sub แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับกับช่อง Main Stand นะครับ วันนี้เท้าความไปถึงทีมชาติอังกฤษกันหน่อยครับ หลังจากที่ผ่านพ้นในศึกยูโร 2020 มานะครับ ก็อย่างที่ทราบครับว่าอังกฤษไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับ แล้วก็สุดท้ายพ่ายจุดโทษให้กับอิตาลีได้มารองแชมป์ เพียงแต่ว่าถ้าเราพูดกันตรงๆนะฮะ เส้นทางของชาติอังกฤษเติบโตขึ้นมาพร้อมกับกลุ่มก้อนของเด็กดาวรุ่งมากมาย เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ และกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ พวกเขาล้มลุกคลุกคลานกันมาครับ หาวิธีการมากมายครับว่าจะทำยังไงให้ทีมชาติอังกฤษนั้นยกระดับตัวเองขึ้นมา จนกระทั่งมันมีหนึ่งในปัจจัยสำคัญครับ ก็คือกฎ Homegrown นั่นเองครับ วันนี้ลองมาลงในรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ว่าคำว่ากฎ Homegrown เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรครับต่อทีมชาติอังกฤษนะครับ เราย้อนกลับไปในช่วงกลางทศวรรษยุค 90 ครับ เป็นยุควัยอย่างพวกผมนะฮะเราจะพอคุ้นเคยกับคำว่า Division 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการ rebranding ตัวเองครับในฤดูกาล 92-93 นะครับกลายมาเป็นพรีเมียร์ลีกก็คือลีกสูงสุดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าระบบวิธีการจัดการนะฮะการแบ่งปันหรือผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยจะแบ่งให้ทั่วถึงกันกับสมาชิกของพรีเมียร์ลีก เอามาจัดการเองนะฮะแล้วมันก็ทำให้ฟุตบอลอังกฤษนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆครับ เพราะว่าเม็ดเงินไหลมาเทมา โดยเฉพาะในเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ค่าสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนต่างๆนะครับ ว่ากันว่าส่วนแบ่งในแต่ละปีเนี่ยโอ้โห สูงลิบลิ่วครับ และนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไม หลายๆทีมถึงอยากจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกเหลือเกินครับ เพราะว่าเม็ดเงินมันหอมหวานมากๆครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันตามมาก็คือการต่อสู้อย่างแข็งขันมากๆ ทุกๆทีมพยายามจะเสริมทัพ ซื้อนักเตะนะครับ แล้วก็ทำให้ทีมของตัวเองนั้นแข็งแกร่ง เพื่อจะลุ้นแชมป์หรือบรรดาทีมรองๆทีมกลางๆก็เพื่อความอยู่รอด อย่างน้อยอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยเงินเต็มกระเป๋าแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็น หลายๆช่วงเวลาครับที่บรรดานักเตะต่างชาติเนี่ยเข้ามาสร้าง Impact มากมาย เราได้เห็นFrench Connection ใช่ไหมฮะของ Arsenal เราได้เห็นช่วงหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะสเปนเยอะเหลือเกินครับ เราได้เห็นทีมอย่างเชลซีที่จัดตัวผู้เล่น11ตัวจริงไม่มีนักเตะอังกฤษเลยก็เคยเห็นมาแล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งในยุคของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เริ่มต้นความยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งในยุคของประธานสโมสรทักษิณชินวัตรก็ เสริมเข้ามาเนี่ยบรรดาซูเปอร์สตาร์จากต่างชาติมากมาย และผลลัพธ์ในฟุตบอลทั่วยุโรปมันก็ดูดีขึ้นจริงๆนะครับช่วงปี 2006 เป็นต้นมาครับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่จากอังกฤษเนี่ยพาเหรดเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นว่าเล่นเลยครับอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยชิงไป 3 ครั้งได้แชมป์มา 1 ครั้งลิเวอร์พูลชิงไป 3 ครั้งครับได้แชมป์1ครั้งเชลซีชิง 3 ครั้งได้แชมป์2ครั้งแล้วก็ยังมีพวกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ชิง 1 ครั้งครับแมนซิตี้1ครั้งอาร์เซนอล1ครั้งมันเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับเป็นรูปธรรมว่าคุณภาพของทีมเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆและไปถึงในจุดที่ได้รับการยอมรับทั่วยุโรปเพียงแต่ว่าในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ แกนหลักแกนสำคัญเนี่ยมันยังเป็นนักเตะต่างชาติอยู่และทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็รู้ดีครับว่าถ้าขืนปล่อยเป็นแบบนี้ไปอีกนานๆนะครับบรรดานักเตะฝีเท้าดีของอังกฤษมันอาจจะโดนตัดทอนโอกาสมากเกินไป ครั้นที่จะให้แบบเด็กท้องถิ่นเติบโตขึ้นมาแจ้งเกิดดูแล้วมันยากเหลือเกินครับประเด็นตรงนี้แหละครับ ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ยจัดตั้งกฎ Homegrown ขึ้นมา ซึ่งประกาศใช้ครั้งแรกในปี 2010 ครับเอาแบบความเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะกฎ Homegrown ก็คือทุกสโมสรต้องให้ความสำคัญและใช้งานนักเตะที่เติบโตมากับระบบเยาวชนของทีมครับ นั่นหมายความว่า Homegrown ก็คือนักเตะดาวรุ่งที่สโมสรปั้นขึ้นมาเองและทางพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีกฎเข้ามารองรับเพิ่มเติมครับว่าในแต่ละฤดูกาลนะครับนักเตะทีมชุดใหญ่จะสามารถลงทะเบียนได้25คนนะฮะซึ่งใน25คนนั้นนะครับจะเป็นนักเตะต่างชาติ มากสุด17คนครับแล้วที่เหลือคือโควต้าของ Homegrown ก็คือสูงสุด8คนโดยนักเตะเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เป็นเด็กอังกฤษก็ได้นะครับแต่ต้องย้ายมาอยู่ร่วมทีม และก็ถูกเพาะบ่มอยู่ในทีมชุดเยาวชนเนี่ยอย่างน้อย3ปีก่อนที่พวกเขาจะอายุ21ครับหมายความว่าคือถ้าคุณจะใช้นักเตะต่างชาติในโควต้าของ Homegrown เนี่ยต้องย้ายมาก่อนตั้งแต่อายุ18ปีครับอย่างน้อยเนี่ยได้มีเวลาเพาะบ่มก่อนที่จะถึงอายุ21ปีก็คือครบ3ปีตามกฎพอดีนั่นแหละครับนั่นคือกฎเบื้องต้นของการสร้าง Homegrown ขึ้นมาถามว่าผลลัพธ์มันออกเป็นแบบไหนคือแน่นอนครับว่าสโมสรอังกฤษก็ดูกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับเป็นข้อดีของนักเตะท้องถิ่นมากขึ้นแต่มันก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายครับ เพราะสุดท้ายบรรดาทีมใหญ่ก็ยังใช้เม็ดเงินเป็นตัวแก้ปัญหาอยู่ดีครับคือถ้าเรามอง ในสโมสรทีมเล็กๆนะครับอาจจะไม่มีปัญหาครับเพราะพวกเขาก็ต้องปั้นเด็กอยู่แล้วนะฮะปั้นเด็กมาแล้วก็ขายไปนะครับเพื่อนำเม็ดเงินเข้ามา ทำให้โครงสร้างระบบการเงินมันดีขึ้นนะครับแต่ว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยบางครั้ง การที่จะรอเวลาเพื่อให้เด็กเติบโตขึ้นมามันอาจจะช้าเกินไปครับมันเลยเป็นช่องว่างเล็กๆครับที่ทำให้ทีมใหญ่ๆเนี่ยใช้เงินซื้อเด็กดาวรุ่ง ของทีมร่วมลีกเข้ามาครับและนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมครับบรรดานักเตะท้องถิ่นคนอังกฤษเนี่ยจึงมีราคาสูงที่เราดูแล้วบางครั้งมันโอเวอร์มันเกินจริงไปบ้าง อย่างเช่นในเคสของราฮิมสเตอร์ลิงครับแมนซิตี้ซื้อมาจากลิเวอร์พูลเนี่ย49 ล้านปอนด์และถ้าเทียบเซโกเกโรกุลครับที่ดึงเข้ามาก่อนนั้นประมาณ 2-3 ปีเนี่ยจ่ายไปเป็นแค่32 ล้านปอนด์หรือแม็กควายก็ได้ครับแฮร์รี่แม็กควายของแมนยูไนเต็ดครับที่ดึงมาจากเลสเตอร์เนี่ย80 ล้านปอนด์ครับแพงกว่าที่ลิเวอร์พูลซื้อเฟอร์จิล ฟานไดค์มาจากเซาแธมป์ตันอีก อันนี้เป็นเคสตัวอย่างง่ายๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วสโมสรใหญ่ก็ยังไม่ได้เน้นในการสร้างนักเตะท้องถิ่นหรือจากอะคาเดมี่ของตัวเองอยู่ดีครับพวกเขากว้านซื้อเอาบรรดาเด็กดาวรุ่งท้องถิ่นฝีเท้าดีๆเนี่ยจากทีมเล็กๆเข้ามาซึ่งมันง่ายกว่าเยอะครับนอกจากนี้นะครับไอ้ช่องโหว่ตรงที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะท้องถิ่นก็ได้ถ้าเป็นนักเตะต่างชาติก็แค่ย้ายมาอยู่ในระบบเยาวชนอย่างน้อย3ปีก่อนถึงอายุ21ปีตรงนี้แหละครับทีมใหญ่ก็เลยเริ่มไปซื้อเด็กดาวรุ่งวัย teenage ทั้งหลายแหล่ในลีกของยุโรปนะฮะเอามาเพาะบ่มที่แคมป์เยาวชนหรืออะคาเดมี่ของตัวเองอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดก็ไปดึงปอล ป็อกบามานะฮะอาร์เซนอลก็ไปคว้าตัวเชสฟาเบรกัสมาหรือเชลซีก็ไปดึงนักเตะอย่างโรเมลูลูกากูมาวัฏจักรมันก็เป็นแบบนี้ครับ ทีมเล็กสร้างเด็กจนได้คุณภาพที่น่าพึงพอใจทีมใหญ่ก็ไปดึงตัวมา ส่วนทีมใหญ่นอกจากจะกว้านซื้อดาวรุ่งในคู่แข่งแล้วนะครับก็ยังไปดึงเอาบรรดาเด็กดาวรุ่งจากลีกยุโรปมาเพาะบ่มอยู่ในอะคาเดมี่ของตัวเอง ซึ่งไอ้กฎ Homegrown ก็เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าสุดท้ายแล้ว มันใช้ได้จริงหรือเปล่าเพราะบรรดาทีมใหญ่ ก็ยังใช้เงินในการแก้ปัญหาอยู่ดีแต่ทุกการเปลี่ยนแปลงครับหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือเวลาครับคือในขณะที่ทีมใหญ่ก็ยังเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดต่อไปนะครับบรรดาเด็กๆท้องถิ่นจากทีมเล็กๆมันก็ถูกเป็นที่ต้องการมากขึ้น ราคาสูงมากขึ้น และบรรดานักเตะไอ้กลุ่มก้อนตรงนี้แหละครับถ้าเรานับมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับเราได้เห็นบรรดา นักเตะท้องถิ่นหลายๆคนจากทีมเล็กๆถูกดึงมาสู่ทีมใหญ่ขึ้นจนกระทั่งประสบความสำเร็จก้าวไปถึงทีมชาติอังกฤษมีหลายคนครับจอร์แดน แอนเดอร์สันอาจนี่ชัดเจนเลยฮะลิเวอร์พูลดึงมาจากซันเดอร์แลนด์ ลุคชอเจสซี่ลินการ์ด คลายวอลเกอร์ราฮิมสเตอร์ลิงจอห์นสโตนแฮร์รี่เคน บรรดากลุ่มเหล่านี้เนี่ย เป็นนักเตะที่มาแจ้งเกิดประสบความสำเร็จหลังปี 2010 ทั้งนั้นครับ ซึ่งก็ผลพวงมาจาก Homegrown เนี่ยแหละครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันก็จะทำให้ทีมเล็กนั้นมีรายได้มากขึ้นด้วยครับถ้าเราเอาแบบเห็นตัวอย่างแบบรูปธรรมนะครับเซาแธมป์ตันเนี่ยชัดเจนเลยครับโอ้โหปั้นเด็กขึ้นมาแล้วก็ ขายออกไปนะครับเป็นวัฏจักรแบบนี้เรื่อยๆเราเห็นมาตั้งแต่ใครล่ะลุคชอ นาธานไคลอดัมลาลาน่านะครับหรือย้อนกลับไปก่อนที่จะมีกฎ Homegrown เนี่ยมันก็มีพวกทิโอวอลคอตแกเรตเบลอะไรพวกนี้เป็น big name อยู่แล้วซึ่งถ้ามองแล้วด้วยความเป็นธรรมนะครับ หลังจากที่ตั้งกฎ Homegrown ขึ้นมา มันก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาถูกทางประมาณหนึ่งครับของทาง FA เพราะเด็กดาวรุ่งของอังกฤษนั้นได้รับความสำคัญมากขึ้นได้รับโอกาสมากขึ้น แต่มันก็ยังไม่สุดครับมันก็ยังไม่สุดอยู่ดีมันค่อยๆใช้เวลาเติบโตขึ้นมา จนกระทั่งในปี 2015 ครับ คราวนี้ มันมีการเพิ่มเติมเงื่อนไขในกฎนี้ขึ้นมาครับซึ่งผู้ริเริ่มก็คือเกรกไดครับ เป็นประธานสมาคมฟุตบอลอังกฤษในช่วงตรงนั้นครับเกรกไดเนี่ยทำหน้าที่ประธาน FA ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2016 ครับและหนึ่งในผลงานที่สำคัญก็คือในการปรับเปลี่ยนกฎ Homegrown ในปี 2015 นั่นแหละครับจากตอนแรกนะฮะเท้าความนิดนึงครับในปี 2010 กฎ Homegrown ก็คือนักเตะทีมชุดใหญ่สามารถลงทะเบียนได้ 25 คนเป็นต่างชาติได้สูงสุดคือ 17 คนที่เหลืออีก 8 คนเนี่ย ต้องเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้นมาจากชุดเยาวชนของสโมสรในอังกฤษครับแล้วก็ถ้าจะเป็นนักเตะต่างชาติต้องมาอยู่ในชุดเยาวชนอย่างน้อย 3 ปีก่อนที่อายุ 21 ปีถูกไหมครับ แต่พอ 2015 ปุ๊บนะฮะเกรกไดปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงครับโดยได้เปิดโอกาสให้แต่ละทีมใช้นักเตะอายุต่ำกว่า 21 ปีทันทีครับ ใช้ได้เลยครับไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นผลพวงก็คือจากที่ตอนแรกบรรดาสโมสรอาจจะมีความกังวลหรือกล้าๆกลัวๆครับว่าจะใส่ชื่อบรรดาเด็กดาวรุ่งลงในทีมชุดใหญ่เป็นการลงทะเบียนในการเล่นพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆนะฮะว่ามันดีพอแล้วหรือยังหรือมันเก่งพอหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นครับแต่พอ หลังจาก 2015 ครับปัง อายุต่ำกว่า 21 ปีลงเล่นได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆครับคราวนี้มันเลยเหมือนเป็นการปลดล็อกครับ ใครเก่งพอใครมีวี่แววที่จะสามารถปั้นได้บรรดาสโมสรก็สามารถหยิบจับแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กลงเล่นได้ทันทีครับซึ่งหลังจากนั้นมาเราจึงเห็นบรรดาแข้งดาวรุ่งหลายๆคนครับได้ประเดิมสนามในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยบางครั้งได้เห็นชื่อแบบแปลกๆหลายๆคนก็เพราะว่าผลพวงจากกฎนี้แหละครับมันเปิดกว้างไม่มีแม็กซิมัมไม่มีข้อจำกัดใดๆครับแค่อายุไม่เกิน 21 ปีลงเล่นได้เลยเพราะฉะนั้นเราจึงเห็น เด็กๆหลายคนเนี่ยประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่อายุแบบ 17 18 อะไรประมาณนี้ครับเช่นเมสันกรีนวูดฟิลโฟเดนแบบนี้นะครับที่เห็นชัดเจนเลยและนอกจากนี้นะครับบรรดาเด็กที่อายุไม่เกิน 21 ปีแล้วอยู่กับทีมมาเกิน 3 ปีพวกเขาก็จะได้โควต้า Homegrown ทันทีเลยครับซึ่งจุดนี้นะครับส่งผลบวกมากๆครับในเวลาที่ทีมได้ไปแข่งขันในรายการทั่วยุโรปอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรปาลีก ที่มีการนับนักเตะเติบโตจากอะคาเดมี่จากสโมสรโดยเฉพาะ นี่แหละครับคือการให้โอกาสนอกจากจะทำให้เด็กๆเก่งขึ้นแล้วนะครับสโมสรยังได้ประโยชน์ในการใช้งานระยะยาวด้วยและไม่มีปัญหากับการส่งรายชื่อในรายการถ้วยยุโรปเหมือนในอดีตซึ่งสเปอร์เคยเจอมาแล้วนะครับ ในปี 2017 ถึง 2018 ครับพวกเขาไม่สามารถส่งนักเตะลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกได้เต็มจำนวนครับเพราะไม่มีนักเตะที่สโมสรสร้างขึ้นมาเองเพียงพอ โดยซีซั่นดังกล่าวนะครับสเปอร์ส่งรายชื่อไปได้เพียงแค่ 21 คนครับจากโควต้าเต็มก็คือ 25 คน ซึ่งในทีมชุดนั้นนะครับมีนักเตะที่เติบโตจากชุดเยาวชนแล้วก็อายุต่ำกว่า 21 ปีเนี่ยเพียงแค่ 2 คนครับก็คือแฮร์รี่วิงส์กับไคลวอลเกอร์ปีเตอร์สส่วนนักเตะ homegrown ที่อายุเกิน 21 เนี่ยที่เติบโตมากับสโมสรอีก 2 คนก็คือแดนนี่โรสกับแฮร์รี่เคนครับขณะที่นักเตะที่ได้โควต้า homegrown แต่ว่าเติบโตจากสโมสรอื่นๆเนี่ยได้รับการรับรองจากทาง FA เพียงแค่ 2 คนครับก็คือคีแรนทิปเปียและเดเล่อัลลีปัญหาคือพวกเขาไม่สามารถส่งชื่อนักเตะอย่างเบนเดวิสหรือว่าเอริกไดเออร์ได้ครับเพราะเบนเดวิสเนี่ยเติบโตมากับซวนซีซึ่งในลีกของอังกฤษเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ถือว่ายังเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันมาจากสหราชอาณาจักรเหมือนกันแต่พอไปเล่นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยซวนซีถือว่าเป็นทีมจากเวลส์ครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้รับการรับรองจากทางยูฟ่า หรือเอริกไดเออร์แม้ว่าจะเป็นคนอังกฤษนะครับแต่ทุกคนก็พอจะรู้ดีอยู่ครับว่าเขาเติบโตมาในชุดเยาวชนของ Sporting Lisbon ในโปรตุเกสครับก็กลายเป็นว่าอยู่ในเคสของนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่ต่างชาติครับซึ่งถ้าว่าตามกฎของยูเอฟ่าแล้วนะครับกำหนดให้ต้องมีนักเตะ homegrown ที่อายุ 21 ปีทั้งแบบสร้างเองและเติบโตกับสโมสรอื่น อย่างละ 4 คนรวมแล้วเป็น 8 คนแต่ว่าสเปอร์เนี่ยส่งไปแค่ 4 คนเท่านั้นครับวิงส์กับไคลวอลเกอร์ปีเตอร์สไม่ถูกนับรวมใน 8 คนนี้ครับเพราะว่าอายุยังไม่ถึง 21 นั่นจึงทำให้นักเตะอย่างเอริกลาเมล่ารวมถึงวินเซนต์ยานเซนเนี่ยโดนตัดชื่อทิ้งครับจากทีมลุยแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนั้น ซึ่งก็ถ้ามองดูแล้วมันเป็นการแก้ปัญหากับปลายเหตุครับคือถามว่าถ้าคุณไม่ส่ง homegrown เลยได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่ว่าจำนวนคนที่คุณได้ใช้งานมันก็อยู่แค่ประมาณ17คนนะฮะก็ต้องยอมรับกฎตรงนี้ไปซึ่งสิ่งที่มันตามมาก็คือบรรดาเด็กดาวรุ่งหรือเด็กท้องถิ่นมันก็จะขาดโอกาสหรือขาดประสบการณ์ในการเล่นถ้วยยุโรปหรือถ้วยใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้ทีมนั้นเสียโควต้าไปฟรีๆเลยครับดังนั้นการแก้ปัญหาที่แท้จริงก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้บรรดาเด็กดาวรุ่งเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเติบโตขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่และกลายเป็นนักเตะในโควต้า homegrown ได้ นั่นแหละครับคือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยที่คุณภาพหรือศักยภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากบรรดาเด็กต่างชาตินักนั่นคือ มุมมองโดยรวมครับทำให้บรรดาสโมสรใหญ่ๆเนี่ยเริ่มหันมา ให้ความสำคัญกับระบบพัฒนาเยาวชนมากขึ้นครับแล้วยิ่งค่าตัวนักเตะท้องถิ่นโอเวอร์เกินจริงมากขึ้นมันก็เลยทำให้ทุกทีมต้องพยายามปั้นเด็กของตัวเองขึ้นมาเราได้เห็นทีมอย่างแมนซิตี้ที่เคยแบบทุ่มเงินซื้อแหล่นะครับก็เลือกจะลงทุนกับระบบเยาวชนใหม่ทั้งหมดครับด้วยมูลค่าถึง200ล้านปอนด์แมนยูไนเต็ดครับก็กลับมาให้ความสำคัญกับระบบอะคาเดมี่มากขึ้นครับเปลี่ยนทั้งทีมแมวมองทั้งทีมโค้ชเยาวชนแบบยกชุดเลยครับ ยกระดับขึ้นมาหรือ ลิเวอร์พูลก็เพิ่งมีการปรับเปลี่ยนสร้างสนามซ้อมใหม่ที่เมลวูดครับ ให้ทีมชุดใหญ่และทีมเยาวชนนั้นได้ใช้งานอย่างเต็มรูปแบบเพื่อเป็นการพัฒนาเด็กๆขึ้นมา นี่คือตัวอย่างครับของบรรดาสโมสรใหญ่ๆที่เริ่มตื่นตัวมากขึ้นครับหลังจากที่กฎ Homegrown นั้นมีการปรับเปลี่ยนในปี 2015 เพราะว่าถ้าคุณสามารถใช้เด็กอายุต่ำกว่า 21 ปีได้อย่างไม่อั้นนะครับ คุณก็แค่ปั้นให้เด็กพวกนี้นะฮะ มีคุณภาพเพียงพอมีศักยภาพเพียงพอแล้วก็ รอวันออกดอกออกผลออกมานะครับและหลังจากนั้น มันก็อย่างที่เราเห็นครับว่า ค่อยๆมีบรรดาดาวรุ่งสัญชาติอังกฤษเนี่ยถูกหย่อนลงสนามมากขึ้นเติบโตกลายเป็นตัวหลักของทีมมากขึ้นแรชฟอร์ดกรีนวูดจากแมนยูไนเต็ดครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เคอร์ติสโจนของลิเวอร์พูลครับ ฟิลโฟเดนเจรอนซานโชอันนี้มาจากแมนซิตี้นะฮะบุกโยซาก้าเอมิลสมิธโรจากอาร์เซนอลหรือของเชลซีครับเมสันเมาท์รีสเจมส์คาลัมฮัสซันโอดอย ชื่อเหล่านี้คือนักเตะที่แจ้งเกิดหลังจากที่มีการบังคับใช้กฎ Homegrown แบบใหม่ครับและพวกเขาเหล่านี้ก็เติบโตขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วรวมถึงกระโดดไปถึงทีมชาติอังกฤษแล้วด้วยครับ และผลที่ตามมานะครับมันก็ค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นครับเมื่อทั้งองค์กรเดินหน้าไปทางเดียวกันทุกทีมเห็นพ้องต้องกันว่าต้องปั้นเด็กมากขึ้นทีมชาติอังกฤษจึงได้ผลประโยชน์ตรงนี้ครับอย่างในช่วงปี 2017 นะฮะได้ทั้งแชมป์โลก U17 ได้ทั้งแชมป์โลก U20 ซึ่งกลุ่มนักเตะทั้ง2ชุดนั่นแหละครับก็เติบโตขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ นอกจากนี้นะครับมันยังไม่ใช่แค่ผลบวกเฉพาะสโมสรชื่อดังนะครับบรรดาทีมกลางๆหรือทีมเล็กๆลงมาเนี่ยก็มีตัวชูโรงหรือตัวชื่อดังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษเกือบทั้งนั้นแจ็คเกริชของแอสตันวิลล่าที่กำลังจะกลายเป็นนักเตะค่าตัว100ล้านปอนด์คนแรกของอังกฤษโดมินิกคัลเวิร์ตเลวิน กองหน้าของเอเวอร์ตัน คาวินฟิลิปครับมิดฟิลด์จากลีดส์เดแคนไรส์ของเวสต์แฮมพวกนี้ครับคือผลพวงที่ทำให้บรรดาทีมเล็กๆทีมกลางๆเนี่ย ก็สามารถผลักดันให้เด็กดาวรุ่งท้องถิ่นนั้นมีโอกาสลงสนามมากขึ้นจนกระทั่งเติบโตขึ้นมากลายเป็นตัวหลักกลายเป็นขวัญใจของทีมได้แล้วก้าวไปถึงทีมชาติอังกฤษได้ แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วครับอย่างที่บอกอังกฤษอาจจะยังไปไม่ถึง แชมป์ในระดับเมเจอร์หลังจากที่พวกเขาเคยคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 1966 นะครับแต่สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ครับเราจะเริ่มเห็นทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีทรัพยากรบุคคล มากขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากนี้ก็คงจะเติบโตขึ้นมาอีกมากมายครับคราวนี้มันอยู่ที่เวลาแล้วครับอยู่ที่เวลาความเหมาะสมความพอเหมาะพอเจาะ อะไรทั้งหลายแหละที่มันจะเกิดขึ้นในสนามในเรื่องที่จะทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นแชมป์ในรายการเมเจอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกหรือแชมป์ยูโรก็ตามแต่ไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่า มันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆอังกฤษจะมีทรัพยากรบุคคลได้ใช้งานเนี่ยไปอีกนานๆเลยครับถ้ายังยึดกับวิธีการในการเน้นกฎ Homegrown แบบนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับรู้สึกยังไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับมอบให้กับสาวกทีมชาติอังกฤษแล้วก็หลายๆคนอาจจะ ต้องการความกระจ่างในคำว่ากฎ Homegrown นะครับฝากคอนเทนต์ตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราด้วยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมช่องทางในพอดแคสต์ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast